โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมันตั้มช anel กับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Motor Town กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปทำอาชีพหนึ่งนะครับผมเราจะไปขับรถเก็บขยะกันนะครับก็โรงงานเก็บขยะนะครับผมจะอยู่ตรงนี้นะครับผม SRF Power Plant นะฮะเดี๋ยวเราจะเอารถอะไรไปดี เอาแลมโบไปดีกว่า นี่ซื้อแลมโบมาขับแล้วทุกคน ไปขับแลมโบไป <laughs> มันจะแปลกๆไหมขับแลมโบไปทำงานเป็นคนเก็บขยะ <laughs> โคตรโคตรโคตรแปลกๆเลยนะทุกคน เราแบบว่าอยากรู้ไงว่าอาชีพคนเก็บขยะเป็นยังไงนะครับผมแม้ถึงแม้ว่าเราจะรวยขนาดนี้แล้วก็ช่างนะครับ <laughs> ไปเดี๋ยวเราขับแลมโบไปทำงานเป็นคนเก็บขยะกันนะครับ หมายซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย โอ้โหรถแรงรถแรง คันนี้นี่แต่งมา400-500 ม้านะครับผม รับรองว่าแรงแน่นอนครับแลมโบคันนี้ เดี๋ยววันหน้านะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแต่งแลมโบบ้างนะครับ แต่งแลมโบแต่งพวกรถ street racing อะไรอย่างงี้นะโอ้โห drift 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 เกมนี้รถมันไม่ค่อยเกาะถนนนะครับผมมันจะแปลกๆหน่อยนะ เวลาเล่นก็ไม่ต้องไปสงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมรถมันไม่เกาะถนนเลยนะเอ้ยตำรวจมา <laughs> รถตำรวจแบบนั้นมันจะเป็นรถตำรวจแบบไฟฟ้านะครับผมเสียงมันจะเงียบมากทุกคน เงียบแบบเงียบกริบเลยนะเอาล่ะเราถึงโรงงานเก็บขยะแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจอดแลมโบไว้ตรงไหนดี จอดไว้ตรงนี้แล้วกันเกะกะไหมเนี่ยเดี๋ยวถอยหลังนิดนึง ไว้แอบๆหน่อย โอเค เดี๋ยวไปเสียค่าปรับก่อน100 <laughs> ขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดนะครับเสีย100นะครับผมไปเดี๋ยวเราก็ ขับคันนี้กันเลยนะครับผม รถเก็บขยะนะครับ Start Engine โอเคไปฮะ วิธีเก็บขยะนะครับผมก็เราจะมาประมาณตรงนี้ครับผม เดี๋ยวก่อนนะมันจะมีเป็นรูปขยะนี่เป็นรูปถังขยะนะครับแบบนี้ ซึ่งเราจะต้องขับไปเก็บนะครับตามจุดต่างๆนะครับผม มีหลายที่เลยนะประมาณตัวเมืองอะไรเงี้ยมันจะมีนี่เห็นไหม มีอยู่หลายถังเลย1 2 3 4 5ถังด้วยนะ ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราจะมาเก็บในเมืองนี้ก่อนดีไหม ผมว่าเรามาเก็บตรงนี้ก่อนดีกว่าเนี่ยแล้วก็มาเก็บเมืองข้างล่างเนี่ยโอ้โหขยะเยอะมากเลยนะครับผม ไปยิงยาวยิงยาว นี่ก็เป็นการขับรถเก็บขยะครั้งแรกของผมนะฮะอาจจะงงๆหน่อยก็ขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับผมจริงๆเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะเล่นได้หลายคนเลยนะครับก็ให้เพื่อนมาเกาะยืนเกาะไอ้ ตรง รถ ไอ้นี้ได้นะรถเก็บขยะได้นะครับผม แบบว่าเล่นกับเพื่อนไงหลายคนนะให้เพื่อนมาเกาะ ท้ายรถได้เลยนะครับให้เพื่อนเป็นคนเก็บแล้วเราขับรถอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะแต่นี่คือผมเล่นคนเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บขยะกันด้วยนะครับ ระยะทาง1 กิโลไปขับไปยิงยาวไป เอ้ยผมโดนค่าปรับอะไรอีกแล้วเนี่ย อ๋อเขาห้ามขับเกิน60นะผมไปขับเกินแน่เลย ตำรวจมาอีกแล้ว <laughs> ตำรวจมาจับอีกแล้วนะครับอ้าวเฮ้ยผมเลี้ยวไปผิดทางอ่ะทุกคน ผมต้องเลี้ยวไปทางโน้น เดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิด โอ้รถเราก็ไม่ค่อยแรงด้วยนะทุกคน ไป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  ตำรวจมาตำรวจมา ถ้าเกิดว่าเจอตำรวจนะครับเราก็ จะว่าไงดีอะ ตำรวจมันจะจับเราก็ต่อเมื่อเราจะหยุดนิ่งอ่ะทุกคนเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดนิ่งตำรวจก็จะยังจับเราไม่ได้นะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้เนี่ยขับมุมมองคนที่หนึ่งดิ รถเราก็ขับแบบนี้ได้นะครับผม จะบอกว่ามันมี autopilot ด้วยนะสำหรับใครที่แบบว่ายังไงดีอะแบบขับไปแล้วเอ๊ะลุกไปเข้าห้องน้ำดีกว่า เรากด autopilot ได้เลยนะครับกดเลข5ครั้งหนึ่งจะเป็น cruise control นะครับผมแล้วกดเลข5อีกทีหนึ่งครับมันจะขับให้เองนะครับมันจะเป็น autopilot นะครับผม แต่ในที่นี้เราผมขอขับเองดีกว่านะมันจะได้ซิ่งๆหน่อยนะครับ ไปไปไปน้ำมันเต็มถังเต็มถังปะเนี่ยไม่เต็มนี่หว่าเลยครึ่งมาหน่อยเดียว ไปฮะยิงยาวไป800 เมตรนะครับผม ยิงยาวไปฮะขับรถยาวๆไป เดี๋ยวขับเข้าไปในเมืองด้านล่างเนี่ยครับผมมีถังขยะให้เก็บค่อนข้างเยอะเลยนะ ขออนุญาตแซงนิดนึง ให้ผมลืมเปิดไฟเลี้ยว เปิดไฟเลี้ยวได้นะเกมนี้จะบอกให้สมจริงอยู่สมจริงอยู่จริงๆเส้นทึบเมื่อกี้ต้องห้ามแซงนะครับผม <laughs> ในชีวิตจริงถ้าขับแบบ real life นะเส้นทึบแบบนี้แซงไม่ได้นะครับผมต้องเป็นเส้นป่าเท่านั้นนะครับถึงจะแซงได้นะ300 เมตรครับเราก็จะถึงที่เก็บขยะแล้วทุกคน ขอปรับเป็นมุมมองบุคคลที่3ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวขวา ไปตรงนี้เลยได้ปะทางลัด <laughs> เลยเอาอยู่ๆเกม มันแปลกๆเมื่อกี้เกมมันเหมือนจะกระตุกกระตุกนะครับผม มา โอเคเบรกลงจากรถ แล้วก็เปิดถังขยะยังไงอ๋อกด X นะครับผมเพื่อเปิดนะฮะ กดตรงนี้เพื่อหยิบนะครับผมแล้วก็กด Z เพื่อวาง อ้าวทำไมมันวางตรงนี้ล่ะ <laughs> กดโยนแรงๆหน่อย ฮึบเอ้า <laughs> ไม่เข้าอีก <laughs> เอาเบาๆ โอเคกดค้างไว้นะครับกด Z ค้างไว้นะครับเพื่อการทำการโยนเนี่ย เอ้าไม่ <laughs> เข้าอีก <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ โยนเข้าถังไปนะครับผม เก็บขยะเก็บขยะ โยนไปเอาไม่เข้าอีกต้องโยนแรงนิดนึง โอเคจากนั้นเราก็กด เนี่ยทุกคนมันสามารถยืนแบบนี้ได้เห็นไหม เฟี้ยวฟ้าวเลยนะเฟี้ยวฟ้าวเลยต่อไปกด X เพื่อทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่เราไม่ได้หยิบ เราจะทำการ กดที่ฝานะครับผมแล้วก็ compress loader มันก็จะมาปิดแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะดึงขยะเข้าไปข้างใน นะครับผมแบบนี้ อ้าวเฟี้ยวฟ้าว ได้แล้ว1จุดนะครับผมน้ำหนักเราดูที่ด้านขวาบนนะครับ รถคันนี้จะขึ้นได้4คนนะครับแล้วก็จะสามารถ ขนน้ำหนักได้เห็นไหมตอนนี้เป็น 0.8/10 นะครับผมก็ยังเก็บได้อีกเยอะเลยนะฮะนี่เดี๋ยวเราไปเก็บที่เมืองดีกว่า ที่เมืองมีให้เก็บเยอะมากนะฮะ ไปกันต่อไปกันต่อ let's go let's go อาชีพเราเป็นอาชีพ สุจริตนะครับแต่อาจจะต้องใส่แมสหรือว่าใส่ ผ้าปิดจมูกนิดนึงนะ เนื่องจากขยะมีความเหม็นมากนะครับ ไปครับยิงยาวไป700 เมตรครับถึงเมืองนะ มีใครอยากเล่นกับผมไหมผมก็อยากเล่นเกมกับหลายๆคนเหมือนกันนะ แต่ผมชอบเจอแต่แบบเด็กเด็กเขาเรียกว่าไงอ่ะเด็กแบบเอาแต่ใจอ่ะ เมื่อก่อนผมเจอบ่อยมากนะครับ แบบผมก็เปิด Discord เนี่ยให้คนเข้ามาเล่นกันด้วยกันนะ พอเปิดก็เจอแต่แบบเด็กเอาแต่ใจอะไรเงี้ยเด็กทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้เปิดสักทีนะมีใครอยากเล่นกับผมบ้างลองเม้นบอกไว้หน่อยนะเผื่อแบบว่า ผมจะเปิด Discord ใหม่อะไรเงี้ย นะครับผม โอเคนี่มีขยะให้เก็บ1ถุงนะ มีถุงเดียวเองเหรอ ถุงเดียวเองเอ้ยเดี๋ยวรถไหลรถไหลรถไหลดึงเบรกมือก่อน โอเคดึงเบรกมือให้เรียบร้อยนะครับ อ้าวขยะอยู่ไหนวะขยะอยู่นี่ ขยะอยู่นี่นะครับแล้วก็ทำการโยน ปึ๊บอู้โยนสูงเกิน <laughs> โยนสูงเกินโยนสูงเกิน นี่แล้วก็กดที่ฝานะครับผม Compress Loader นะ แบบนี้ครับ เรียบร้อย ไปเก็บขยะกันต่อ ไม่มีแบบที่เก็บแบบเป็นถังใหญ่ๆบ้างเหรอรู้สึกว่าจะมีแต่อันนี้นะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วตรงนี้มีนะครับตรงนี้มีให้เราเก็บอยู่นะครับ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมตรงนี้ ตรงนี้ต้องเอารถไปเทียบหรือเปล่า เอารถไปเทียบแล้วก็กด X นะครับผมเป็น Car Loader เป็นการโหลดขยะจากถังขยะนะครับผม เพื่อให้เข้าไปด้านในนะ ต่อไปแล้วก็โยน เอา <laughs> โยนโคตรแม่นเลย <laughs> เอาฮึบ เอาไม่ลงอีก ฮึบ โอเค ฮึบ จากนั้นก็ ทำการ compress loader นะครับ เอาขยะเข้าไปในรถนะครับผม ตอนนี้ขยะอยู่ประมาณ2เต็ม10นะครับยังเก็บได้อีกเยอะนะฮะยังเก็บได้อีกเยอะ เดี๋ยวผมวนออกมาด้านนี้ดีกว่าวนออกมาด้านนอกนะแล้วก็ค่อยวนกลับ นะครับผม ไปขึ้นซ้ายบนซ้ายบน เดี๋ยวเราจะเก็บให้เต็มเลยนะทุกคนเอาให้แบบว่าจุเต็มเลยนะครับ รู้สึกว่าขยะแถวนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีถังครับ ส่วนใหญ่เจอแต่แบบถุงดำถุงเล็กนะครับผม โอเค ดึงเบรกมือให้เรียบร้อยนะครับ เอาขยะมา แล้วก็โยนใส่ วู้ฮู้ แล้วก็ compress loader แล้วก็ไปกันต่อครับ ตอนนี้ 2.2 แล้วนะ รู้สึกว่าถุงหนึ่งจะเป็น 0.2 นะทุกคน ประมาณ 0.2 นะครับ เอ้ย เดี๋ยว ไปตรงไหนดี ไปตรงไหนดี ไปตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอดูแผนที่ดิ แผนที่ก็ประมาณนี้แหละ โอเค รู้สึกขยะในเมืองเยอะก็จริงนะ แต่แบบเจอแต่ถุงนะครับผม ไม่ได้เจอแบบว่าอะไรเยอะมากมายนะครับ โอเค หยิบขึ้นมา แล้วก็ทำการโยนเข้าไป แบบนี้ครับ โยนเข้าไป ปึ๊บ แล้วก็กด compress loader หนีบขยะเข้าไปนะ หนีบขยะเข้าไป เดี๋ยวไปเก็บด้านบนด้วยนะ ด้านบนเหมือนจะมีขยะอยู่นะครับ จะมีขยะอยู่นะ เดี๋ยวขอไปดูก่อน ทางซ้ายมือเราเหมือนจะมีนะ แต่ไปทางขวาดีกว่า มาทางขวานะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้กด compress loader มันจะขยะมันจะร่วงเปล่าวะ ลองดูดิ ลองดูดิ ถ้าขยะไม่ร่วงก็ค่อยไปกดตรงนู้นก็ได้ เฮ้ย ไม่ร่วง ไม่ร่วง ได้อยู่ ได้อยู่ แบบนี้ถือว่าเจ๋งนะครับ แบบนี้ถือว่าเจ๋ง เฮ้ย คนรออะไรกันเต็มหมดเลยอะ รอรถบรรทุก เอ้ย รถบรรทุกกัน รอรถเมล์แน่เลย น่าจะรอรถเมล์นะครับผม เอ้ย คราวหน้าผมไปทำอาชีพขับรถเมล์ดีกว่าป่ะ ถ้าจะได้เงินดีอยู่นะ เพราะว่าเหมือนคนในเมืองจะรอรถเมล์กันค่อนข้างเยอะนะครับผม ไป นี่2จุดเท่าไหร่ละ 3.2 แล้วทุกคน ขอดูแผนที่หน่อย เดี๋ยวไปเก็บตรงนู้น ไป ตรงนี้น่าจะมีเยอะนะครับ เหมือนจะเป็นบ้านพักหรือเปล่าแถวนี้ เดี๋ยวเราขับไปดูนะ แล้วรู้สึกก็จะมีถังด้วยว่ะ มีถัง มีถัง โอเคครับ ขับเข้ามาด้านในนะครับผม โอเค เบรก เบรก โอ้ เป็นถุงว่ะ ไม่ได้เป็นถัง กว่าจะเต็มก็หมดเมืองพอดี คิดว่างั้นนะครับผม ไป แล้วก็โยน ปึ๊บ โอเคครับ แล้วก็กดนี้ด้วย ถอยหลัง ถอยหลัง แวบ ตอนนี้ความจุอยู่ที่ 3.8 แล้วนะครับผม ก็ถือว่ายังจุได้อีกเยอะนะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวก่อน มันเหมือนมีถังขยะอยู่ในนี้อีกว่ะ เหมือนมีอีกจุดหนึ่งนะทุกคน แต่ว่า มันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันอยู่ส่วนไหนของโลก <laughs> เนี่ยมันมีตรงเนี้ย มันอยู่ส่วนไหนของโลกวะเดี๋ยวมันอยู่ด้านในแน่เลย เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อนผมสงสัยมากเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรอยู่ด้านในนะ ขับไปขับไป ขับเข้าไปเผื่อเจอถังขยะถังใหญ่นะครับ ไหนขับเข้าไปดิ ขับเข้ามาด้านในนะครับผม ไหนมีขยะจริงหรือเปล่า โอ้มีขยะเป็นถังเลยนะ กด X นะครับผมเพื่อทำการโหลดขยะนะครับเรียบร้อย ถ้าเกิดเป็นถังขยะนะ มันจะโหลดเข้ารถเองนะครับ แต่ถ้าเป็นถุงเนี่ยเราต้องถือเองนะ ไปกันต่อครับผม ตอนนี้ขยะเต็มรถอยู่ที่ 4.2 แล้ว ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะฮะ ยังไม่ถึงครึ่งเลย ยังเก็บได้อีก ไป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  ยิงยาวไปครับยิงยาวไป นี่ข้างหน้าเรามีอีก2ถุง แต่ไม่รู้ว่าทางเข้ามันอยู่ตรงไหน ตรงนี้มันสถานีตำรวจนี่ว่า ใช่แล้ว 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 สถานีตำรวจนะครับ นี่มีดิฟโชว์ดิฟโชว์ไปทีหนึ่ง <laughs> รถขยะดิฟอ่ะรถขยะดิฟโอ้ เข้ามาข้างในเลยนะครับ ไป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  ดึงเบรกมือแล้วก็ลงจากรถนะครับ ไปเก็บขยะกันต่อ แล้วก็โยนเข้าไปฮึบ แบบนี้ โยนเข้าไป แล้วก็ ดันขยะเข้าไปด้วย ไปกันต่อครับผม เมืองเราจะเป็นเมืองที่สะอาด เพราะปราศจากขยะ เดี๋ยวผมขอดูแผนที่นิดนึง ขยะตรงนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนู้นต่อ ใช่ปะเก็บตรงนู้น เอารถไหลรถไหลเดี๋ยวถอยหลังแป๊บ เอ้ยพี่ใจเย็นพี่ <laughs> ผมขอถอยก่อนผมขอถอยก่อน รู้สึกว่ารถคันหนึ่งน่าจะเก็บขยะได้1เมืองเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมเก็บมาแทบจะครึ่งเมืองแล้ว มันเพิ่ง 4.8 เองอะ มันยังไม่เต็มเลยอะทุกคน สงสัยจะเก็บได้ทั้งเมืองว่ะ ไปครับยิงยาวกันต่อไป ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงแล้ว ยังไม่ได้เอ้ยผมยังไม่ได้ถ่ายรูปหน้าปกเลยนี่ว่า เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปส่งงานสักหน่อยนะฮะ ถ่ายรูปส่งงานสักหน่อยตรงนี้เบรกครับ มีขยะอยู่1ถุงเนี่ยครับผมเดี๋ยวลงรถก่อน ลงรถแล้วก็ ทำการ หนึ่งแชะ หนึ่งแชะหนึ่งแชะไหนขยะ อยู่นี่นี่เอง เอาละ โยนปุ๊บ เข้าไหม เข้า โอ้โห สบายมาก ไปกันต่อ ไปกันต่อ ขับต่อขับต่อ มีขยะอยู่ด้านบนด้วยนะ เดี๋ยวผมจะเลาะเก็บให้ครบทั้งเมืองก่อนเดี๋ยวข้างบนมีอีกหนึ่งถุงเดี๋ยวเราไปเก็บขยะกัน เราก็เก็บขยะตั้งแต่เช้านะครับตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับผมนะดวงอาทิตย์เริ่มตกแล้ว แต่ว่ายังเก็บไม่เสร็จเลย <laughs> นาฬิกาเดินเร็วเกิน นาฬิกาเดินไวมากอะ ไวจัดๆโอเค โหลดต่อ ไปครับเก็บขยะด้านล่างต่อนะครับผม ตอนนี้ 5.2 แล้วนะครับ ขยะเป็น 5.2 อ้าวเฮ้ย เดี๋ยวผมต้องลงไปทางไหนวะเนี่ย หลงทิศ <laughs> ตอนนี้หลงทิศต้องงงเลย งงเลยว่าต้องไปทางไหน เดี๋ยวมาเก็บทางนี้ก่อน ทางนี้มีขยะให้เก็บอยู่ เบรก โอเคแล้วก็โยนไป เอาละ ต่อไปก็ตรงไหนอีกข้างหน้าเราอีกหนึ่ง ถุงหนึ่งถุง จริงๆผมต้องเปิดไซเรนด้วยป่ะ เหมือนแบบ รถเก็บขยะในเมืองอะเขาจะเปิดไซเรนด้วยนะแต่ไม่ได้เปิดเสียงนะเปิดแค่ไฟนะครับผม เปิดแค่ไฟเฉยๆนะครับ แบบว่ากำลังเก็บขยะอยู่นะครับขออนุญาตใช้ถนนนิดนึง เนื่องจากว่า เราจะต้องไปเก็บตรงโน้นตรงนี้ อาจจะทำให้ท่าน ขับรถไม่สะดวกนะครับต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย โยนเข้าไปเรียบร้อย ทำการปิดต่อ เรียบร้อย เดี๋ยวเปิดไฟสักหน่อยไหมเริ่มมืดแล้ว เปิดไฟรถ เปิดเหมือนไม่เปิดอะเพราะว่า เฮ้ยนี่มัน1 ทุ่มแล้วนะทำไมมันยังไม่มืดวะ คือ1 ทุ่มเวลาฝรั่งด้วยปะ1 ทุ่มเวลาฝรั่งมันจะไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะทุกคน มันต้องประมาณ 3-4 ทุ่มมันถึงจะมืดนะ ตอนเล่น GTA ก็เหมือนกันนะครับ ประมาณ 3-4 ทุ่มถึงจะมืดนะ โอเคเก็บขยะกันต่อครับผม เก็บขยะชิวๆกันไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววนซ้ายวนซ้าย เอ๊ะตรงนี้เขาปลูกผักด้วยว่ะ ผมว่ามันต้องมีอาชีพแบบขนส่งผักอะไรอย่างนี้แน่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันใน part หน้าๆนะครับผมเอ๊ะ part หน้าผมเล่นอะไรก่อนดีอะ มีใครอยากแนะนำอะไรผมบ้างลองเม้นต์กันบอกได้ด้วยนะครับผมบอกหน่อยว่า อยากให้พี่อั๋นทำอาชีพอะไรนะฮะ ผมจะได้แบบว่ามาอ่านเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ จะได้รู้ว่าทุกคนยังสนใจผมอยู่ <laughs> ผมจะได้ไม่เหงานะครับ รู้สึกช่วงนี้เริ่มเหงาแล้วนะคนดูไม่ค่อยเม้นนะครับเม้นแต่อะไรก็ไม่รู้เม้นแรกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> <laughs> อ่ะโอ้เก็บขยะกันจนมืดเลยทุกคน โอเค เอาปิด ไปกันต่อไปกันต่อ ตอนนี้เก็บขยะทั้งเมืองแล้วรถยังไม่เต็มเลยว่ะ โอ้โหแน่นอนอะคันนี้แบบจุมากนะครับผม จุแบบจุใจจริงๆนะฮะ เผลอๆมันน่าจะเก็บได้ทีละ2เมืองนะ เนื่องจากว่ามันอันนี้ไง มันจุเยอะไง ไปกันต่อ รู้สึกว่าเจอแต่แบบถุงๆมาไม่ค่อยเจอถังเท่าไหร่นะ ถังนี่รู้สึกว่าจะเป็นแบบแถวโรงงานอะไรเงี้ยเจอเป็นถังนะครับ ไอ้ผมต้องเปิดไฟฉายปะไฟฉายซื้อมาอันนี้นี่แจ่มแมวมาก โอเคเราก็โยนไปยูหู ขับไปต่อ มีขยะอยู่ข้างหน้าเราพอดี ไป รู้สึกว่าเหมือนจะเก็บครบแล้วนะ เหมือนตรงนี้แล้วก็ตรงโน้นก็คือครบแล้ว เหมือนจะครบแล้วเหมือนจะครบแล้ว สวัสดีลูกพี่ดีมากมาส่องไฟให้ผม ส่องไฟให้ผมว่าดีมากดีมาก ต่อไปก็ด้านบนนะครับผมอีก หนึ่งจุดนะฮะ เฮ้ยรถลิมูซีน อันนะอาชีพต่อไปขับแท็กซี่ดีไหม แต่ว่าเป็นขับแท็กซี่แบบลิมูซีนเนี่ย ถ้าจะเฟี้ยวดีถ้าจะเฟี้ยวดี โอเคตรงนี้มีถังด้วยนะครับผม กด X นะครับเพื่อการโหลด cargo นะ แล้วก็ลงจากรถ เปิดไฟฉาย เฮ้ยรถไหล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  รถไหลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนดึงเบรกมือดึงเบรกมือ ดึงเบรกมือก่อนนะ ในการรถไหลครับ โยนเข้าไป เหมือนจะครบแล้วนะทุกคน ไหนลองดูแผนที่ดิ ตอนนี้ไม่มีขยะในเมืองแล้วนะ ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยไม่มีขยะในเมืองเลยนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราจะไปที่ตรงนี้นะครับผม ไปที่จุดทิ้งขยะนะครับ โอเคครับผม ยาวไปยาวไปไปที่จุดทิ้งขยะกันโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ระวัง <laughs> ชนไปแล้วเรียบร้อย ไปครับยิงยาว โอเค ยาวไปยาวไป โอ้ขับตั้งแต่ ประมาณ2 โมงเช้าอ่ะตอนนี้4 ทุ่มแล้วอ่ะ <laughs> โคตร โคตรนานนะครับผม ขับมาทั้งวันเลยนะวันนี้ ไอ้ที่เห็นว่าเขียนว่ายามาตั้มอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะคือรถที่ผมซื้อแล้วนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาออกมาจากตรงนั้นนะ มันก็เลยเต็มไปหมดเลย ไปฮะทุกคน ยิงยาวกันไปนะครับไปเอาขยะไปทิ้งกัน เก็บได้ทั้งเมืองนะครับ 8.8/10 นะครับผมก็คือยังได้อีกนิดนึงนะ ยังได้อีก 1.2 นะครับผม 1.2 ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ6ถุงนะเก็บได้อีก6ถุงก็เต็มพอดีนะครับแต่ว่ามันไม่มีให้เก็บแล้วนะฮะ จะไปเก็บเมืองอื่นก็ยังไงอยู่นะ อ่ะก็เก็บแค่เมืองนี้เมืองเดียวก็พอแล้วนะครับผม แหมกลางค่ำกลางคืนนี่ก็ มีตำรวจไหมเนี่ย ขับรถเกินความเร็วที่มันกำหนดนี่คือโดน ปรับเลยนะทุกคน ตำรวจมาเห็นนี่คือปรับเลยนะหรือว่าอาชีพต่อไปเราเป็นอาชีพตำรวจดีวะ คอยขับรถแบบว่าจับพวกขับรถเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นี่ตรงนี้เป็นจังหยาดนะครับมีรถเก่าขายด้วยนะแต่ยังไม่เคยแวะนะฮะ เดี๋ยวหน้าก่อนมาหน้าก่อนนะคือเกมนี้มันทำคอนเทนต์ได้หลายอย่างจริงนะเพราะว่ามันทำได้หลายอาชีพมากนะ สนุกดีสนุกดีเล่นเล่นแล้วสนุกดีนะครับผม ไปฮะยิงยาวไประยะทางอีกกี่ร้อยเมตรอีก800 เมตรเอง ตรงนี้มันลัดไปได้เนี่ยแต่แบบรถเราไม่แรงไง มันขึ้นเนินไม่ไหวนะครับ เลยต้องวิ่งตามถนนไป ไปลัดไม่ได้ลัดไม่ได้จริงๆเอาแลมโบมาก็ลัดไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเนินนะ แล้วอ้าว เครื่องฮีทเครื่องฮีท <laughs> ขับรถยังไงให้เครื่องฮีท <laughs> ว่าไปผมไม่เคยเปิดไฟเลี้ยวตอนเลี้ยวเลยเนี่ยอาจจะเปิดไฟเลี้ยวหน่อย ไฟเลี้ยวก็ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะทุกคน ตรงนี้จราจรติดขัดขอลัดเลยได้ปะ แบบว่าพี่อั๋นใจร้อนนะขี้เกียจรอ ลัดป่าลัดเขาไปเลย ไปยิงยาวไปครับ แล้วจะเปิดไฟเลี้ยวเพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> เปิดไฟเลี้ยวอย่างดีจะขับลัด พี่อั๋นขับรถอะไรของพี่ <laughs> ไปโอ้โหรถขยะนี่แบบอืดมากอะทุกคน เนื่องด้วยแบบว่ามันต้องอันนี้ด้วยมั้ง มันต้องขนขยะหลายตันเนี่ยครับผมมันก็เลยต้องช้านิดนึงนะครับเครื่องมันไม่ได้แรงอะไรนะ ไม่ใช่รถซิ่งนะมันเป็นรถธรรมดา เอ๊ะว่าไงคุณตำรวจ ผมขับรถไม่ได้เกินความเร็วกำหนดนะคุณตำรวจ เขาบอกไม่ให้เกิน60นะครับผมแต่รถเราเหยียบเต็มที่แล้วได้50กว่า <laughs> โอ้โหแวบอีก200 เมตรครับจะถึงจุดที่ทิ้งขยะแล้วนะครับผม ไปขับไปขับไป อีกอึดใจเดียวก็จะถึงแล้ว นี่ถึงแล้ว เอ๊ะแล้วมันเอาไปทิ้งตรงไหนวะเนี่ย ข้างในนี้เปล่า มันเหมือนเป็นโรงงานผลิตไฟฟ้าจากขยะหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ครับ ถอยรถมาถอยรถมา ถอยมาเรื่อยๆถอยไปเรื่อยๆ โอเคถอยเข้าไปอีกหน่อยนึง เอาละตรงนี้แหละกำลังดีนะครับผม แล้วผมจะทำการ อันนี้ยังไงอะ เทขยะยังไงอะ กด X หรือเปล่า อ๋อนี่ไงทุกคน เทขยะแล้วเรียบร้อยนะครับผม เย้ เรียบร้อยครับเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้นะครับผม แล้วก็กดอะไรอ่ะ กด X อีกทีหนึ่งนะ เพื่อให้ดัมมันลงนะ ว้าวเฟี้ยวฟ้าวจัดๆนะครับผม เย่เสร็จสิ้นภารกิจครับวันนี้ได้ XP ไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับผม แนะนำว่าอย่าลืมใช้ VMod นะครับหรือ mod ตัวไหนก็ได้นะหรือว่าเป็นโปรแกรมไหนก็ได้นะที่มันทำให้เลเวลขึ้นเร็วๆนะเพราะว่าเกมนี้เลเวลขึ้นค่อนข้างช้านะครับช้าถึงช้ามากเลยนะ <laughs> แล้วก็เงินก็ค่อนข้างหายากพอสมควรนะ คือเหมือนมันต้องใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้เวลานานก็ลง mod เถอะนะครับผม เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วทำไมยังติดๆอยู่เข้า KN ดิ ประมาณนี้ เสร็จสิ้นภารกิจของเรานะครับวันนี้กับพนักงานเก็บขยะนะครับที่ขับแลมโบ <laughs> แปลกไหมแปลกสินะ เปิดไฟหน่อย โอเคครับผมนะวันนี้กับอาชีพคนเก็บขยะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในอาชีพหน้า part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผมบ๊ายบาย วู้อย่างซิ่ง เอาไปชนชาวบ้านเขาแล้วเรียบร้อย ไปต่อไปต่อซิ่งต่อซิ่งต่อ go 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 go.